เอ่อท่านณรงค์ชัยอัครเสรณีอดีตรัฐมนตรีพาณิชย์นะครับแล้วก็ อดีตคณะกรรมการกนง.นะครับก็ เขาบอกว่าท่านบอกว่า เป็นเรื่องที่น่าน่าน่าเป็นห่วงเพราะว่าเนื่องจาก พรรคเพื่อไทยมีข้อจำกัดมากมาย ทำให้รัฐบาลที่เกิดขึ้น เป็นรัฐบาลผสม สิบเอ็ด พรรคและมีความสำคัญอย่างน้อย สี่ พรรค นะครับมีภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติและเพื่อไทย ทุกพรรคที่มาร่วมกันเป็นรัฐบาล ก็จะมีส่วนกำหนดนโยบายตามตามที่ตัวเองได้ประกาศเอาไว้ ซึ่งจะทำให้ นายกรัฐมนตรีไม่สามารถจะไปคุม รัฐมนตรีได้เบ็ดเสร็จภาพที่ออกมาจะเป็นแนวทางการแย่งงบประมาณ การทำงานมากกว่าที่จะช่วยกันทำงาน ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าเราอาจจะเห็นรัฐบาลที่วุ่นวายที่สุดในประวัติศาสตร์ ท่านท่านบอกไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ ท่านบอกว่าจากประสบการณ์ในการ ทำงานการเมืองมาเป็นเวลานานเนี่ยส่วนใหญ่นักการเมืองก็จะมองตัวเองเป็นหลัก มองพวกตัวเองเป็นที่สอง มองพรรคเป็นที่สาม แล้วก็มองประโยชน์ของประชาชนเป็นท้ายๆนั้น เท่ากับว่า ความร่วมมือของพรรคเริ่มต้นยังลำบากขนาดนี้ตอนนี้ก็มีการแข่งแย่งกระทรวงกัน ทั้งระหว่างพรรคเดียวกัน ในพรรคนอกนอกพรรคด้วยนะครับแล้วอย่าหวังว่าประชาชนจะไป ให้เกิดรัฐบาลที่มีความสงบ หรือสามารถแก้ปัญหาให้ประชาชนได้ตอนนี้คงจะต้องเตรียมใจกัน ที่จะเห็นความวุ่นวายในทางการเมืองต่อจากนี้ไป เพราะผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ อันนี้ก็เป็นคำความความห่วงใยของเอ่อ คุณณรงค์ชัยอัครเสรณีนะครับที่เป็น ที่เป็นนักการเมืองรุ่นเก่าแล้วก็เป็นห่วงประเทศไทยซึ่ง ผมก็คงไม่ไม่ผิดผิด ผิดไปจากการคาดหวังอะไรเพราะว่าอย่างภาพที่เรามองเห็นแล้วก็มีการคาดการณ์นักวิชาการรวมทั้ง เอ่ออาจารย์มหาลัยต่างๆก็มาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้าวันนี้มันผ่านนะครับได้ยกได้ได้นายกรัฐมนตรีมาครม.เกิดมาแต่ครม.เนี่ยอาจจะเป็นครม.ที่นายกเนี่ย ไม่สามารถจะกำกับดูแลได้ส่วนหนึ่งเพราะว่าอำนาจเนี่ยไปอยู่ที่กลุ่มเก่า นะครับเหตุผลอีกอันหนึ่งก็คือ อายุของรัฐบาลชุดนี้น่าจะไม่นานเพราะเนื่องจากว่า ความขัดแย้งในทางการเมืองรุนแรงนอกจากความขัดแย้งในทางการเมืองรุนแรงแล้วก็ยังมีความขัดแย้งเรื่องของความรู้สึกของประชาชนอันนี้ มันเกิดขึ้นเยอะมากทุกทุกหย่อมหญ้าแล้วก็ศรัทธาในพรรคการเมืองแต่ละพรรคก็จะเริ่มถดถดถอยลงไปนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า เราจะดูว่าการฟอร์มทีมรัฐบาลเนี่ย จะออกมาพูดหรือจะออกมา ชี้ทิศทางของ ของการเมืองไทยจากนี้ไปยังไงทำให้ประชาชน ได้คลายความกังวลคลายความวิตกยังไง ให้ให้ให้ทำให้ทุกอย่างมันกลับมาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าห่วงมากๆครับตอนนี้ครับ